สวัสดีค่ะ นิชาจาก The Girl with CG ก็เป็นที่ทราบกันดีนะว่า Unity ตอนนี้ได้ได้ปรับราคาใหม่นะคะ ปรับราคาแล้วก็กฎเกณฑ์ใหม่นะ ซึ่งหลังจากที่แบบว่ามีดราม่าแล้วก็โดนถล่มไปเนี่ย ก็มีการปรับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว และหลังจากนั้น หลังจากนั้น Unity ทำอะไร Unity ทำการลดราคาแบบ Mega Bundle นะคะ ตอนนี้ แบบว่า ลดโหดเหมือนโกรธใครมา มีเวลาให้ประมาณ สิบเอ็ด วันนะ ไปดูกันว่า bundle นี้จะมีอะไรกันบ้างเนาะ ก็จะมีเซต อ่า ยี่สิบ ยี่สิบ บาท ไม่ใช่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ยี่สิบ ดอลลาร์เนี่ยได้อะไรนะ คือซื้อแค่ ยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ได้ asset พวกนี้ทั้งหมดนะ ราคาจริงอยู่ที่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าทำการซื้อแยกนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อ ยี่สิบ ดอลลาร์ ได้ทั้งหมดนี้เลย อ่า แล้วถ้าเกิดว่าซื้อ สามสิบ ดอลลาร์ get everything นะคะ get everything ก็คือรวม รวมไอ้ ยี่สิบ ดอลลาร์นี้ด้วยนะ แล้วก็รวมข้างล่างด้วยนะคะ เพิ่มมาเนาะ อ่า ถ้าเกิดว่าใครแบบสนใจที่ อ่า อยากจะได้ asset ฟรีอ่ะ ช่วงเนี้ย คือ Unity ลดหนักมาก ลดหนักมากจริงๆ มีเวลาแบบว่า สิบ สิบเอ็ด วันนะ อ่า สามสิบ เหรียญได้ asset แบบเยอะมากนะ นิชาก็คิดว่าคุ้มมากๆทีเดียวเนาะ น่าจะเป็นแบบว่าการเรียก เรียกแบบว่าผู้พัฒนาเรียกลูกค้ากลับมาหรือเปล่านะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เอ่อ น่าจะเป็น เป็นกลยุทธ์เขาหรือเปล่าเนาะ โอเคอะ ก็ อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูว่า เอ่อ มี asset อะไรที่น่าสนใจบ้างนะ อ่ะ ไปดู ยี่สิบ เหรียญกันนะคะ ยี่สิบ เหรียญมีอะไรบ้าง ยี่สิบ เหรียญเนี่ย มีตัวของ Aurora เอฟ พี เอส Engine เนาะ อ่ะ ก็ลองไปคลิกกันดูเนาะ ไปดูว่ามันมีอะไรบ้างนะ คลิกได้ไหม Quick Look อ่ะ Quick Look อ่ะ <coughs> เนี่ยถ้าซื้อเดียวๆนะคะ สี่สิบห้า เหรียญเลยนะ อ่า ซื้อเดียวๆเนี่ย สี่สิบห้า เหรียญเลยเนาะ ก็ลองไปเช็คกันดูนะคะ อ่า ตัวนี้มีอะไรอะ Dialogue Animation อืม อันนี้ก็น่าสนใจเนาะ โอ้ น่าสนใจมากๆนะคะ อ่ะ เอาไว้ให้แบบ เอ็น พี ซี นะ สบายเลยตอนนี้ คือแบบ Unity แบบว่าชักชวนให้ทุกคนแบบมาแบบ คือยั่วให้ทุกคนมา มากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งโดยการ ใช้ Mega Bundle เนี่ย ลดราคาแบบลดแหลกมากๆเลย อย่างเช่นอันนี้ Sound Frog โอ้โห ตั้ง หนึ่ง ร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ก็เอามาลดเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า Sound Frog นี่ใช้ทำอะไรเนาะ ใช้ทำอะไรอ่ะ มันใช้ มันใช้จัด ยู วี เหรอ อ๋อ เอ้ย เอ้ยเจ๋งเนาะ อ้าวเป็น material อ๋อ เป็น Smart Decal เหรอคะ น่าจะเหมือนกับ Smart Decal เนาะ อันนี้ อันนี้ใน detail นี่จะไม่แน่ใจนะคะ แต่แต่ก็รู้สึกเจ๋งมากๆเลยนะ ตัวนี้นะ แค่ตัวนี้ก็แบบว่าใน bundle ยี่สิบ บาท ไม่ใช่ ยี่สิบ บาท ใน bundle แบบ ยี่สิบ เหรียญเนี่ยก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะ มีอะไรอีกอ่า Underworld Module Cave Pack อืม อันนี้ก็น่าจะรวบรวมแบบ Asset ที่เป็นแบบเป็นแบบถ้ำนะ แล้วก็มี Basic Motion ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ Basic Motion นะ น่าสนใจนะคะเดี๋ยวชาขอไปดู detail แป๊บหนึ่งนะ แวะหน่อย Basic Motion ตัวนี้ให้อะไรบ้างไปดูกัน Idle ให้สอง Idle นะคะ เป็น Standing Idle เนาะ ย่อ <laughs> Idle แบบย่อเนาะ ว่ายน้ำ Wounded นี่อะไรนะ บาดเจ็บเหรอ อืม Movement Social Craft Cheer Look from for อ๋อ อ่าตัวนี้นะจะใช้ได้นะคะ ต้องต้องปรับกระดูกของเราเนี่ยให้เป็นแบบอ่าเป็นแบบ humanoid ก่อนเนาะถึงถึงจะใช้ได้นะคะตัวนี้นะ
I love Envato Elements because it has everything I need.
โอเค เดี๋ยวกลับไปที่ bundle กันก่อน มีอะไรอีกอ่ะมี procedural อ่ามี light effect นะ ที่เป็นแบบ procedural เนาะ Fantasy Sky ChatGPT for Games เอ ไอ Integration อืม อันนี้ก็น่าสนใจนะคะ Post Processing Profile อันนี้ก็น่าสนใจนะ ใครแบบว่าอยากจะทำแบบ realistic หรือเปล่าคะน่าจะน่าจะได้อยู่นะ ประมาณหนึ่งนะคะตัวนี้ โอเค ถ้าเกิดว่าซื้อ สามสิบ เหรียญนะ ได้อะไรบ้างนะคะ U Modeler อ่ะ ขอดูหน่อยมันคืออะไร Collection Model with UModeler อืม อ่า อยากจะรู้ก็ต้องเข้าไปดูนะคะที่ detail นะ โอ้โห ตัวนี้ <coughs> ราคาปกติเนี่ยโหดมากจริงๆนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญเลยนะ อ่า UModeler ก็ เอ่อ เหมือนกับว่าเราสามารถที่จะทำโมเดลใน Unity ได้เลยเนาะ โอ้ ดีนะคะ อันนี้ ก็ต้องไปหัดใช้กันดูนะ คือแบบขึ้น Mesh ใน Unity ไปเลยอะไรแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะ จะยุ่งยากกว่าเดิมหรือเปล่านะ มันจะมีเครื่องมือให้นะคะ ก็ลองไปใช้กันดูดู อืม น่าสนใจ Low Poly นะคะ น่าจะได้อยู่ อ่ะ ค่อนข้างจะโอเคนะ ค่อนข้างจะเด็ดทีเดียวเนาะ UModeler Render Pipeline Solution ทรี ดี Asset Create อืม โอเค อ่ะ มี Discord ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อนะ ก็ลองไปใช้ดูเนาะ รู้สึกว่าโอเคแบบอันนี้ อันนี้เจ๋งมากๆเลย มีอะไรอีก อ่ะ มี Stylize Weapon นะคะ อ่า Main Trainer Main Trainer คืออะไรอ่ะ ลองไปดูเนาะ ลองไปดูกัน มันคืออะไร Main Trainer จริงๆ เราต้องไปดูที่ Detail เนาะ จะได้แบบเข้าไปอ่าน Maintainer คืออะไรเอ่ย Maintenance เหรอ Maintenance Clip ใช่ไหม อ่า พวกแบบว่าหา Error หาแบบ หาอะไรนะ หาสคริปต์ที่มันผิดอะไรเงี้ยเหรอ Missing script Missing reference duplicate component Automatic fix ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะ แต่ว่ามีมีใน bundle นะ ปกติราคา สามสิบ เหรียญนะคะ โอ้ my god นี่ราคาแบบ my god มาก ๆ เลย Tech Draw อ่ะสามสิบ เหรียญ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะให้ดูนะ สามสิบ ยู เอส ดี to ที บี นะคะ แบบมันถูกมากเลยนะ หนึ่งพัน นะคะ หนึ่งพัน บาทนี่มีเวลาอีกประมาณ สิบเอ็ด วันนะ เก็บเงินวันละ หนึ่งร้อย บาท เก็บเงินวันละ หนึ่งร้อย บาทนะ แล้วก็ไปซื้อแบบ ได้แน่นอนอ่ะอันนี้นะ น่าซื้อมากๆนะคะ เดี๋ยวนี้ฉันจะซื้อละ Epic Toon Effects โอ้ มันให้มาหลายอย่างนะคะ อ่า Third Person Shooter Bundle ก็มีนะตัวนี้นะ Easy Grid อืม มีตัว เอส คิว แอล มาให้ด้วย แจกหลายอย่างมากๆนะคะ มี มีตัว Optimize ให้ด้วยนะคะ แอล โอ ดี นะ อืม Tiny อาร์ ที เอส Set โอ้สุดอะอันนี้ อ่ะ ใครอยากจะลองทำเกมแนว อาร์ ที เอส เนี่ยใช้ Asset ตัวนี้ได้เลยนะ แบ่งเป็นสองทีม แล้วก็เปลี่ยน เอ่อ texture เอานะ แบบคุ้มเลยค่ะ คุ้ม คุ้มมากๆอันนี้ ก็ลองไปดูเนาะ อันนี้มันจะมีแบบ เอ่อ customize amount ด้วยนะคะ ลองไปดูเนาะ แต่ว่า อืม มันจะให้ค่า minimum นะ minimum ก็อยู่ที่ ยี่สิบ เหรียญนะคะ เดี๋ยวฉันจะลองแบบ take over ดูนะ แบบว่า สี่สิบ เหรียญมันจะได้อะไรบ้างเนาะ ไม่น่าจะได้อะไรมากกว่านี้นะคะ อ่า ไม่น่าจะอะไรได้มากกว่านี้นะ น่าจะได้ประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบให้เราแบบใส่เงิน extra เข้าไปเนาะ Other Asset มา มาดูกันว่าอย่างอื่นมีอะไรกันบ้างเนาะ Quick Asset Pack อันนี้จะเป็น Asset Pack ที่เป็นราคาไม่ถึง ยี่สิบ เหรียญ แบบละแบบแบบแบบว่าเอ่อจริงมันก็คือ ยี่สิบ เหรียญนั่นแหละนะ ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทเนาะ ไม่ต่างกับตัว ยี่สิบ ยู เอส ดี เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้นะ อืม แจก แจกให้ประมาณนี้นะ แต่นิชาคิดว่านะคะ ตัว ยี่สิบ เหรียญเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะมีเหมือนกันเนาะ อันนี้ไม่แน่ใจก็อาจจะได้เหมือนกันนะ โอเคอ่ะ ได้ทั้งหมดนะคะ อันนี้ต้องขอย้ำนะ ยี่สิบ บาท นี่ไม่ใช่ค่ะ ยี่สิบ เหรียญนั้นได้ทั้งหมดนี้เลยนะ สามสิบ เหรียญก็ได้ ได้หมดเลยนะ ได้ ยี่สิบ ด้วยนะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เหลือประมาณอีก สิบ วันนะ ก็แบบว่าเก็บเงินแล้วก็ลองมาซื้อดูเนาะ ถ้าเกิดว่าใครจะ เอ่อ <coughs> ตัดสินใจที่จะใช้ Unity ต่อเนาะ แต่ว่ามันจะมี Asset บางตัวนะที่แบบว่าใช้กับอย่างอื่นได้นะ ใช้กับ Godot ก็ได้นะ ใช้กับ เอ่อ ตัวของ Unreal ก็ได้นะคะ ตัวที่แบบว่ามันเป็น ไม่ได้ไม่ได้เป็น Asset ที่ติดโค้ดนะ เช่นตัวของ Tiny อาร์ ที เอส Set ตัวเนี้ยก็สามารถใช้ใน Godot หรือว่าใน Unreal ก็ได้นะตัวนี้นะคะ ที่มันเป็นโมเดลนะสามารถใช้ได้เนาะแต่ว่าที่มันติดโค้ด C อ่ะ ถ้าจะไปใช้ใน Godot ก็อาจจะต้องมีการแปลงนิดหนึ่งนะคะ แต่ เข้าใจว่าตอนนี้จะมีโค้ดแปลงเนาะระหว่าง เอ่อ Unity ไป Engine อื่นๆนะ ก็อันนี้ไม่เคยใช้เหมือนกันนะคะ ก็เลยบอกว่า ฟันธงไม่ได้นะว่าจะใช้ได้จริงๆหรือเปล่าเนาะ แต่พวก Asset เนี่ยใช้ได้อยู่แล้วนะคะ ก็ลองไปลองไป ลองเข้าไปดูนะคะ เดี๋ยวนี้ชาจะเอ่อ เดี๋ยวนี้ชาจะวางลิงก์ตัวนี้ไว้ให้นะคะ ไว้ที่ใต้ description แล้วกันเนาะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ